สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสูตรอาหารเที่ยวตามหาอาหารรสเด็ดพบกับผมนายรัชชัยในช่วงของการทำอาหารและแนะนำเคล็ดลับการปรุงอาหารให้กับทุกท่านที่มีความสนใจ อยากจะทำอาหารรับประทานเองที่บ้านนะครับ วันนี้เราพบกันก็เป็นอีกหนึ่งเมนูง่ายๆนะครับก็คือผัดฟักทองใส่หมูและไข่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าเครื่องปรุงและก็ส่วนประกอบที่เราจะเตรียมไว้มีอะไรกันบ้างนะครับ เครื่องปรุงและก็ส่วนประกอบที่เราจะเตรียมไว้นะครับก็จะมีฟักทองหมูไข่ ต้นหอมนะครับ วันนี้เราไม่มีใบโหระพาเราก็เลยใส่ต้นหอมนะครับ แล้วก็จะมีน้ำมันพืชกระเทียม น้ำตาลทรายผงปรุงรส น้ำปลาซอส เครื่องปรุงและก็ส่วนประกอบที่เราจะเตรียมไว้มีเท่านี้เองนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นนะครับแล้วก็ มาทำอาหารไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เมื่อกระทะร้อนแล้วนะครับเราก็ทำการใส่น้ำมันลงไปนะครับ แล้วก็ตามด้วยกระเทียมนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับเราทำการเจียวกระเทียมให้หอมก่อนนะครับ เมื่อกระเทียมมีกลิ่นหอมแล้วนะครับเราก็ทำการนำหมูลงไปผัดนะครับ แล้วก็ตามด้วยฟักทองนะครับ ผัดให้เข้ากันนะครับกับหมู เสร็จแล้วนะครับเราก็ทำการใส่เครื่องปรุงลงไปเลยนะครับจะเป็นน้ำซอส น้ำปลา ผงปรุงรสนะครับ แล้วก็น้ำตาลทรายนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับเราก็ทำการเติมน้ำเล็กน้อยนะครับ เราจะใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะครับ สำหรับขั้นตอนนี้นะครับเมื่อเราใส่เครื่องปรุงต่างๆลงไปแล้วนะครับเราก็ ทำการเอาฝาหม้อปิดไว้สัก ระยะหนึ่งนะครับเพื่อฟักทองจะได้สุกเร็วยิ่งขึ้นนะครับ สำหรับเครื่องปรุงนะครับแล้วก็ส่วนประกอบต่างๆนะครับเดี๋ยวผมจะ เขียนไว้ทางด้านล่างของคลิปนะครับก็เป็นอีกหนึ่งเมนูง่ายๆนะครับ แต่จะแนะนำนะครับให้ทุกท่านทดลองทำรับประทานเองที่บ้านนะครับเพื่อจะเป็นการ ลด ค่าใช้จ่ายในครัวเรือนนะครับ และก็เป็นการฝึกทักษะในการทำอาหารนะครับ อันนี้เมื่อฟักทองใกล้สุกแล้วนะครับเราก็ทำการใส่ไข่ลงไปนะครับ การผัดฟักทองนะครับของผม เราจะ ใส่น้ำนะครับแล้วก็เติมเครื่องปรุงลงไปนะครับเราก็ เราจะไม่คนเยอะนะครับฟักทองจะไม่เละนะครับ จะยังเป็นชิ้นที่สวยงามนะครับน่ารับประทานนะครับ อันนี้ขั้นตอนสุดท้ายนะครับเมื่อฟักทองของเราสุกแล้วนะครับก็ ทำการใส่ต้นหอมลงไปนะครับ แต่ถ้ามีใบโหระพาก็ใส่ใบโหระพาลงไปได้นะครับแต่ ผมจะใช้ต้นหอมวันนี้ อันนี้ก็ปิดแก๊สนะครับตักใส่จานทานกับข้าวสวยร้อนๆได้เลยนะครับ ผัดฟักทองของเรานะครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ สามารถทานกับข้าวสวยร้อนๆได้เลยนะครับ อันนี้นะครับก็คือหน้าตาผัดฟักทองใส่หมูและไข่ของเรานะครับ ถ้าท่านชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับเดี๋ยวเราพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ